สวัสดีเพื่อนๆน้องๆที่รักทุกคนนะครับผมแล้วก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับวันนี้มาอยู่กับ Redmi Note เก้า ที ห้าจี สอง ซิม มือถือราคาไม่เกิน เจ็ดพัน บาท หรือว่าใครที่ได้มาจาก JD Central จะได้มาราคา ห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับรุ่นความจุ หกสิบสี่ กิกนะครับผมแต่ว่ารุ่นที่ผมเอามาเนี่ยเป็น หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิก ตัวเครื่องมาพร้อมกับ ซี พี ยู ตัวใหม่นะครับของ MediaTek Dimensity แปดร้อย นะครับ แปดร้อย ยู เดี๋ยวมาลอง test กันดูว่า เล่นเกม Free Fire อาร์ โอ วี หรือว่าเกมอื่นๆที่ผมจะไป test ต่อเนี่ยมันลื่นหรือเปล่า Free Fire เนี่ยตั้งค่าได้ถึง สาม ระดับนะครับผมมาตรฐานราบลื่นนะครับแล้วก็ขั้นสูง โหมดสว่างมากนะครับโหมด frame rate สูง Shadow แล้วก็คมชัดระดับสูง ตั้งค่าปรับสุดทุกอย่าง Dimensity แปดร้อย ยู เนี่ยนะครับแรงพอๆกับ Snapdragon เจ็ดหกห้า จี แต่ว่าข้อมูลที่ผมไปดูมาเนี่ย ยังสู้ Snapdragon เจ็ดหกห้า จี ไม่ได้ก็คือในเรื่องของ gaming นะครับแล้วก็เรื่องประหยัดแบตเตอรี่เนี่ยมันเป็นมือถือ rate ราคา หกพัน กว่าบาทนะทุกคน แรงได้เท่าขนาด Snapdragon เจ็ดหกห้า จี นี่ก็ถือว่าโอเคแล้วนะครับ อันนี้ก็ต้องรอทางค่ายเขาพัฒนาไปเรื่อยๆนะครับผม คือมันจะมีอีกรุ่นหนึ่งอ่ะรุ่นท็อปก็คือ Dimensity แปด หนึ่งพัน นะครับ Dimensity หนึ่งพัน นะครับตัวนั้นจะเป็นของรุ่นท็อปๆอ่ะ เวลาเข้าเกมหรือว่าล็อบบี้ต่างๆนะครับผมลื่นไหลดีนะครับบอกเลยว่าการ touch screen เนี่ยโอเคมาก คือได้มาหน้าจอ หกสิบ เฮิร์ตซ์นะครับแล้วก็หน้าจอ หกจุดห้าสาม นิ้วนะครับผม หน้าจอใหญ่ด้วยนะครับเป็นหน้าจอ ใส่ Gorilla Glass ห้า มานะครับผมการ touch screen นี่ลื่นมากได้ลองไปเปรียบเทียบกับมือถือราคาหลักหมื่น นะครับหรือว่าลื่นพอๆกับหน้าจอ เก้าสิบ เฮิร์ตซ์ ส่วนสเปคต่างๆนะครับผมทิ้งไว้ใต้คลิปหรือว่าในคลิปพรีวิวแล้วกัน เดี๋ยวผมขึ้นเปอร์เซ็นต์แบตเตอรี่ต่างๆไว้ให้ดูนะครับ คือจุดเด่นของเครื่องนี้น่าจะเป็นในเรื่องของ ห้าจี นะครับ ห้าจี สอง ซิมนะครับแล้วก็ในเรื่องของกล้อง นะครับผมดีไซน์รูปทรงก็ถือว่าโอเคนะครับเป็นมือถือของ Xiaomi Xiaomi Redmi Note เก้า ที เวลากระโดดร่มนะครับก็ไม่ได้มีอาการกระตุกใดๆตั้งค่าปรับสุดทุกอย่าง ระยะสั้นเนี่ยผมบอกเลยว่าลื่นมาก ที่ผมได้ทดสอบมาเล่น สองสาม ตา ลื่นจริงนะครับผมไม่ได้อวยเลยนะ แต่ว่าระยะยาวประมาณ สองสาม เดือนเนี่ยเราต้องไปดูกันเรื่อยๆนะครับว่ามันจะลื่นหรือว่าโอเคหรือเปล่า นะครับแล้วก็ในเรื่องของทัชสกรีน เอ้ยโอ้โหเห็นคนโอ้โหเกือบแตกนะครับผม โอ้โหเกือบแตกอะทุกคนวัดดวงกันเลยอะวัดใจกันเลยอะนะครับ คือลื่นนะทุกคนการหันการมุมการหันมุมกล้องต่างๆนะครับผมปรับแค่หกสิบห้าเองนะครับความไว แต่ว่าก็หันได้ไวดีนะครับผม ภาพกราฟิกต่างๆเนี่ย คือเดี๋ยวนี้ Free Fire เขาปรับกราฟิกต่างๆมันกินกราฟิกมากขึ้น แล้วก็ผมได้ไปลอง test อาร์ วี นะ อาร์ วี ก็ลื่นไหลดีนะครับแต่มันไม่ได้ หกสิบ frame rate นะครับบอกเลยว่าแตกสองอ่ะ นะครับตัวนี้ก็เหมือนกันเดี๋ยวผมต้องรอดูประมาณ สี่ห้า วันนะครับ ถ้าเล่นเกม Free Fire ทุกวันทุกวันเนี่ยไม่รู้ว่ามันจะทัดเพี้ยนหรือเปล่านะ โอเคนะครับผม ก็พูดตามตรงเลยบอกเลยว่าลื่นมากนะครับ ลื่นมากการทัชสกรีนลื่นไหล เครื่องไม่ค่อยร้อนนะทุกคนเครื่องไม่ค่อยร้อนผม test มาก่อนอะ ที่ผม test มาก่อนนะครับ มาลอง test เกม Free Fire กับ Redmi Note เก้า ที นะครับกับ Free Fire ปรับสุดนะครับผมปรับสุดทุกอย่าง ถ้าเป็นมือถือรุ่นอื่นที่ rate ราคาหลักหมื่นหรือว่า แปดพัน กว่าบาทอะบางรุ่นกับ ซี พี ยู รุ่นอื่นอะ มันจะมีอาการ lag หรือว่ามีกระตุกนิดหน่อยนะ แต่ว่าเครื่องนี้ที่ผมได้ลอง test มาเนี่ย มีกระตุกแค่ช่วงแรกๆที่ผมโหลดเกมมาครั้งเดียวนะครับแล้วก็ผมมาลอง test ต่อกันสามเกมเลย ไม่ได้มีอาการกระตุกไม่ได้มีอาการ lag อะไรนะครับผม แล้วก็ความร้อนนะครับไม่ได้ร้อนอะไรมากนะครับแบตเตอรี่ก็อึดดีนะครับ เดี๋ยวผมขึ้นเปอร์เซ็นต์แบตเตอรี่ไว้ให้นะครับส่วนมากมันจะประมาณอุ่นๆในขอบด้านข้างมากกว่า คือโดยรวมเนี่ยถือว่าคุ้มค่าดีนะครับผมราคานี้สเปคเนี้ย